แบบนี้ใครจะสู้เขาได้อีก Tenshin ปะทะ Takeru
We gotta get out of here.
Tenshin อาจจะเป็นคนที่หาคู่ต่อสู้ยากแล้ว เพราะการแข่งคิกบ็อกซิ่งในระดับโลก จับเขามาชนกับคนที่เก่งไม่แพ้เขาเลย คนเก่งปะทะคนเก่ง ปรากฏว่าในไฟต์นี้เราจะได้เห็นการ slip สวยๆ การ roll สวยๆ ท่า swing kick ท่า front kick เข่าลอย การใช้หมัดแย็บที่รวดเร็ว เทคนิคการหลบหมัดแบบรัวๆ ครบเลยในไฟต์นี้ แต่ก่อนอื่นคนที่มองหาพวกอุปกรณ์ในการใช้ฝึก จะเป็นนวมจะเป็นกระสอบทราย head guard ถ้าเป็นผมก็น่าจะเลือกประมาณนี้ แต่ว่าคือแต่ละอันเนี่ยผมก็จะพิมพ์บอกเอาไว้ว่าสำหรับคนที่ประหยัดงบ หรือคนที่จะเอาแบบคุณภาพดีๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ก็จะพิมพ์ระบุเอาไว้ให้ เข้าไปดูในตะกร้านะครับ นี่คือรายการระดับโลกครับ เหมือนกับเป็นอัปเกรดจาก K1 นะครับ นี่ Tenshin อยู่ในกางเกงขาวเขียว ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ Takeru นี่ Tenshin นี่ speed หมัดเร็วมากครับ นี่กระโดดเข่าลอย ส่วน Takeru นี่เป็นซูเปอร์สตาร์อีกคนหนึ่งที่หาคู่ต่อกรยากโอ้โหโดนแย็บ Tenshin โอ้โหการเข้าแย็บเนี่ยสวยมาก การเผลอเป็นเตะเผลอเป็นขึ้นบนลงล่างอะไรอย่างเงี้ย คือเทคนิคเขาเยอะอะโอ้โหเห็นไหมโดนหมัดแย็บอีก Takeru เผลอไม่ได้เลยนะครับ หน้าเปิดแล้วนี่โอ้โหกระโดดเข้าไปอัปเปอร์คัตอะแล้วก็ตามด้วย cross โอ้กังหันต้องลมก็มีครับ แล้วนี่กระโดดเข่าลอย ตามด้วยหมัด cross Takeru ก็วันนี้มาบู๊ดุดันครับแต่โดนเข้าให้แล้ว โอ้โหยืน act เลย ร้ายจริงๆหมดยกพอดีดูภาพช้าก่อน โอ้โหเต็มๆครับร่วงเลย ต่อด้วยยกที่สองอีกตามด้วยเตะให้ดูเทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคเยอะนี่ chop kick swing kick ถีบไป Takeru โดนหมัดอีก Takeru เข้าถีบแต่ว่าก็โดนสวนเหมือนกันนะอ้าวอันนี้เหมือนจะเป็นหัวชนกันครับ เนี่ยดูอีกทีหนึ่งปังหัวชนครับไม่ถือว่าเป็นการโจมตีนะครับแต่เป็นฟาวล์ ทาเครุ ตอนนี้ชิงไหวชิงพริบกันอยู่ติดตามด้วย front kick ใส่ท้อง โอ้โห ดูนะ เวลาจังหวะแบบนัวๆกันอะไรเงี้ยเทนชินก็จะโชว์สายตาโชว์การหลบสวยๆโชว์สเต็ปเท้านี่เห็นไหมต่อยปุ๊บแล้วคือออกทันที เทคนิคเยอะจริงๆครับ ทาเครุนี่ วันนี้งานหนักจริงๆเจอของอย่างเทนชินเข้าไป เทนชินแย็บโอ้ยเข้าตลอดเลยหมัดแย็บร้ายกาจจริงๆโอ้ลำตัวอีกเห็นไหม โอ้โห ทาเครุโอ้จะต่อยก็ต่อยไม่โดนอ่ะถีบโอ้ย ทาเครุเข้าบูแล้วเนี่ยเหมือน เขารู้สึกว่าคงจะ ไม่อยากชิงไหวชิงพริบแล้วแหละ คงจะเข้าบูแล้ว เทนชินมันเร็วเหลือเกิน ทาเครุปกติใครต่อยกับเขาเนี่ย ฝีมือจ๋าเลยฝีมือจ๋าเลยครับแต่ว่า เมื่อเจอเทนชินเนี่ย มันต้องเสริมความบู๊หน่อยอ่ะ โอ้ย เข้าละต่อยด้วยหมัด โดนสวนออกมาแล้ว บูดุดันหน่อยเข้าประชิดแล้วเตะ เนี่ยกะเข้าแบบติดๆเลยอ่ะแต่เทนชินก็ โอ้ยบนแล้วตามด้วยล่าง จะต้อนอยู่ไหมเนี่ยแบบนี้ เทนชิน โอ้ยทาเครุเอ้า ไปรับหมัดอย่างนี้ได้ยังไง แล้วโอ้โห คือ เทคนิคเมื่อกี้อะ กางแขนออกแล้วแบบ แหมมันสวยจริงๆยับไป ขวาแล้วตามด้วยกอดอ่ะ ดูแล้วก็แกะไปด้วยครับว่าเขาใช้อะไรสู้ใช้วิธีไหนสู้ โอ้ยมีกระโดดต่อยด้วย ไม่ธรรมดาจริง ดูซิทาเครุจะแก้ยังไงนี่ตามอัดเลยครับ ทาเครุ ฮุกฮุก เตะโอ้โหสลับกันไปครับดูที่ว่าเทนชินจะรอดได้ไหมโอ้และผู้ชนะ ก็ คือ เขานั่นแหละเทนชิน เป็นผู้ชนะไปนะครับน้ำตาไหลเลย ผมเคยได้ยินผู้บรรยายคนหนึ่งบอกว่าเทนชินหลังจากที่ต่อยกับฟลอยด์เมเวเทอร์ค่าตัวก็พุ่งขึ้นไปเกือบ20 ล้าน ต่อไฟท์ หากเขาเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดผมว่าเงินก้อนนี้ก็อาจจะคู่ควรกับเขาก็ได้เพราะดูจากไฟท์นี้แล้วโอ้โหเขาของจริงนะและนี่คือคนเก่งในวันเต็ม